อ่าสวัสดีจ้า สนาม สนามนี้เราจะเจอ หุ่นใหม่หรือเปล่า มาลุ้นกันจ้ะ เอ่อบอกตามตรงว่า สู้หุ่นใหม่ไม่ได้จริงๆ ไอ้เจ้า Condor นี่ไงนี่ไงมาจริงๆด้วย อุ้ย สองตัวเลย โอ้ โคลีนี่ก็จริงๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อือหือดูสิดูสิ โอ้ ไอ้ไอ้ห่า เราผมว่ามามาผิด ไอ้นี่แล้วว่ะ ต้องต้อง ไม่ได้แล้วรักษาเนื้อรักษาตัวมั่งดีกว่าเว้ย โอ้ไม่งั้นแย่ ไม่ไหวปะทะ Condor ตรงๆไม่ได้เลย ต้องยอมรับต้องยอมรับ ดูเลือดเดียวโอ้ อ้าวลูกพี่ยืนทำอะไรตรงนี้ โอ้ไปดิ ยืนบื้ออยู่นั่นแหละโอ้ตายแล้วกู หันมามองอย่างเดียว อ่ะ ฟอเข้าฟอเข้า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด เรามีเลือดแค่ เท่าไหร่วะสิบสี่เองเหรอ โอ้ยเอาเว้ย ดูสิ ไม่ได้ว่ะ โอ้ยตาย โอเคเริ่มตายละ ผมต้องรอจังหวะนี่ไงนี่ไง เฮ้ย โอ้ยดูสิ โอ้แน่นอนจริง ไม่เข้าเลยอะ เอ้ย เอ้ยตายเว้ยตายเว้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วมึง บันเทิงแล้ว บันเทิง เอาละ ไปลุย นี่แน่ตายกูตายกู เฮ้ย บันเทิง อะไรน้องอะไรน้อง อะไรน้อง อะไรน้องน้องอย่าเล่นกับพี่ นี่แน่ ยิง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 นั่นแน่ นี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นเย็น นี่แน่นี่แน่เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะยังไม่ตายเริ่มมายุบเลยเว้ย เอาละนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มาสิ มาสิ Condor โอ้โหเริ่มมายุบว่ะ Condor เริ่มมายุบเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ตอนนี้กำลังบันเทิง บันเทิงบันเทิงเทิงลม เอาละ เดี๋ยวไอ้นี่ไปตายสักทีนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่แน่ยิงหนึ่งยิงสองยิงสาม สิเอาสิเอาสิเอาสิ ตายบ้างตายตายสักทีสิ เอออีกทีนึงเออ นี่นะ หนึ่งทีสองที เฮ้ย ยังไงกันเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ยุบเลือด นี่นะ นี่นะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อืมมันเคลี้ยว นี่นะ เฮ้ย นี่นะเออมันต้องอย่างนี้ เหนื่อยแล้วสิมึงอะ นี่นะนี่นะ เฮ้ยไอ Condor ตัวนี้ยังไม่ตายเว้ย อืม นี่นะอีกที นี่แน่ เอาสิ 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 เป็นไงล่ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ยิงธนูเข้าไป เจ้า <laughs> ยิงจนเมื่อยอ่ะ <laughs> ธรรมดา ธรรมดาที่ไหนล่ะ โธ่